สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRUTLE Channel ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับผม
สำหรับคลิปวิดีโอตอนนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอตอนที่ 5 นะครับ เข้าสู่ EP ที่ 5 แล้วนะ ของการแนะนำการใช้แอปพลิเคชัน Zoom นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการเปิดปิดกล้องนะครับ ว่ามีวิธีการอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Zoom เนาะแล้วก็เข้าไปตามลิงก์นะครับ ซึ่งเราสอนกันไปในครั้งที่แล้วแล้วนะ เดี๋ยวครั้งนี้ก็เป็นการทบทวนแล้วกันนะครับเมื่อลิงก์ใน LINE เข้ามาแล้วนะครับ ใน LINE ห้องเรียนของเรา เราก็กดไปที่ลิงก์ครับ จากนั้นเราก็เลือกนะครับแอปพลิเคชัน Zoom นะครับ เข้าโดยใช้แอปพลิเคชัน Zoom แล้วก็รอตรงนี้ต้องพิมพ์ชื่อก่อนใช่ไหมครับเราก็พิมพ์ชื่อเริ่มจากปคำนำหน้า แล้วก็ ชื่อของเรานะครับ แล้วก็กดตกลงไปนะครับ ปึ้ง เมื่อมาแล้วตรงนี้เราก็รออนุมัติใช่ไหมครับ นี่ได้เห็นข้อความแบบนี้เราก็รออนุมัติ ถ้าเราได้รับการอนุมัติก็จะขึ้น connecting แบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะส่งเรามาที่หน้าของแอปพลิเคชัน Zoom เข้าสู่ห้องเรียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เนี่ยมันยังไม่เห็นหน้าเราทำยังไงถึงจะเห็นหน้าเรานะครับ วิธีการก็คือกดไปที่ start video ตรงนี้เนาะนี่ start video ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ กดเข้ามาที่ start video ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ซูมให้ดู แบบนี้นะครับ ตรงนี้นี่เองนะครับ กดเข้ามา1ครั้งครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ชึบ มันก็จะขึ้นหน้าของเราแบบนี้ ถ้าใครที่ยังไม่เคยกดเข้ามาเนี่ย มันจะขึ้นให้เราอนุมัติ อนุมัติการเข้าถึงกล้องในมือถือ แล้วก็กดอนุมัติไปครับนะครับ เมื่อกดอนุมัติแล้วภาพของเราก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ คุณครูก็จะเห็นหน้าเราเนาะ อันนี้เป็นวิธีการเปิดกล้องให้คุณครูเห็นหน้าเราง่ายๆเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้การเปิดกล้องไม่น่ายากทุกคนน่าจะทำได้กันทุกคนนะครับ หากมีข้อสงสัยประการใดเดี๋ยวก็ติดต่อสอบถามกันมาแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ มีสิ่งใดผิดพลาดนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเนาะ แล้วก็ถ้ามีอะไรแนะนำกันมาก็ได้เลยนะครับ ทางช่องทางของ YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ ในโลโก้ข้างล่างตรงมุมๆนะครับ ตรงมุมตรงเนี้ยนะครับ โอเคสำหรับครั้งนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ